สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พบกับยายนาว ไม่ได้เกี่ยวกับต้นไม้นะคะ ต้นจันชมนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมวิถีชาวไร่ชาวนานะคะ วันนี้ยายนาวก็เป็นเกษตรกรอีกคนหนึ่งที่มีการทำนานะคะ เพื่อนๆ หน้านี้เป็นหน้าทำนา การเกษตรของเราช่วงนี้หน้านี้ เริ่มตั้งแต่พฤษภามิถุนายนนะคะ เพื่อนๆ มีการปักดำนะคะ ทุกคนแต่วันนี้ยายนาวไม่ได้หว่านข้าวนะคะ วันนี้ไม่ได้หว่านข้าวก็คือมาถอนกล้านะคะ เพื่อนๆยายมะนาวจะใช้สองภาษานะคะ เป็นภาษาท้องถิ่นของยายมะนาวแล้วก็ภาษากลางนะคะ เพื่อนๆมื้อนี้พบกับยายนาวอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆยายนาวจะพามาถอนกล้ามาเบิ่งแปลงตากล้าค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นกล้าข้าวเหนียวกล้าข้าวเหนียวงามงามหลายจ้าก่อนที่เขาจะไปดำก่อนที่เขาจะว่านดำนะคะ เพื่อนๆก็มีการตีตมแล้วก็ว่านเข่านะคะ เม็ดข้าวปลูกของเฮานะคะ แปลงนี้ แปลงนี้ใช้เม็ดข้าวนะคะ ใช้เม็ดข้าวข้าวเหนียวข้าวปลูกนะคะ ก็แค่หนึ่งกระสอบนะคะหนึ่งกระสอบอ่าน้ำตาลนะคะหนึ่งกระสอบน้ำตาลก็ประมาณสาม สามสิบกว่ากว่ากิโลนะคะ เพื่อนๆแต่ว่า อ่าพอเฮามาหว่านเป็นก้าแล้วนะคะ ทุกคนพอเฮามาหว่านเป็นก้าแล้ว แปลงนี้นะคะ เพื่อนๆแปลงนี้นะคะ แปลงนี้จะเอาไปปักดำได้ หลายสิบไร่นะคะ เพื่อนๆไม่ว่าหลายสิบไร่ล่ะ ได้เยอะนะคะ เพื่อนๆประมาณ น่าจะประมาณ สามสิบสี่สิบ ไร่ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเขาปักช่ำนะคะ พี่น้องมืออื่นยายนาวจะไม่คลิปที่ว่าการดำหน้าอีกต่อเนื่องนะคะ เพื่อนๆนี่ก็คือมือนี้ยายนาวมาเอาก้าก้าก้าตรงนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ที่หว่านไว้ก็ประมาณหนึ่งเดือนนิดๆนะคะ เพื่อนๆเบิ่ง ก้างามหลายค่ะพี่น้องการหว่านก้านะคะเพิ่นบ่ได้หว่านห่างเพราะว่าถ้าถ้าหว่านห่างๆหรือว่าถ้าหว่านห่างๆนะคะ ต้นกล้ามันก็จะเป็นต้นใหญ่เกินแล้วก็จะเวลาถอนจะถอนยากนะคะ เพื่อนๆพอเราหว่านทีๆหว่านทีๆนะคะ เม็ดเขาทีๆแบบนี้เขาจะถอนง่ายถอนแล้วเขาก็ มัดนะคะ เพื่อนๆเราจะทำเป็นการมัดมัดมัดเป็นมัดมัดอย่างนี้แล้วเราก็เอาไปดำเด้อค่ะพี่น้องเขาจะเอาไปปักช่ำปักดำอยู่ที่งานหน้านะคะ เพื่อนๆนี่ก็คือมัดก้านะคะ นี่ก็คือ มัดก้าที่เราทำสำเร็จรูปแล้วเรียบร้อยที่เราถอนออกจากแปลงนาแล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ เพื่อนๆนี่คือวิถี ชีวิตนะคะ วิถีชีวิตของคนบ้านๆนั่นเองค่ะ เพื่อนๆ ท้องนาอันใหญ่กว้างค่ะพี่น้อง วันนี้อากาศ เปิดฟ้าเปิดจ้ามื้อนี้ฝนบ่ตกนะคะพูนมีพี่น้องของเฮามาถอนกล้านะคะ ต่างคนต่างถอนเอาไปปักดำนาตัวเองนะคะ เพื่อนๆต่างคนต่างถอนเอาไปปักดำนาตัวเอง นี่คือ การถอนกล้านะคะ เพื่อนๆ นี่คือการถอนกล้านะคะ ทุกคน นี่จ้ะ น้ำกับบ่หลายนะคะ พี่น้องถ้าเขาถอนกล้า ฮะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ให้ถามนะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ให้ถามนะถอนกล้านี่มันถอนยากบ่ใหญ่
บ่ถอนง่ายๆ
ถอนง่ายๆอันอันนี้อันนี้เป็นกล้าหยังนี่พ่อใหญ่
กล้าข้าวเหนียว
กล้าข้าวเหนียวกีบงานถอนง่ายอยู่แม่นบ่จ้า
แม่นครับ
โอ้ถอนนี่เฮาต้องไปค้างคืนบ่จ้า
ค้างคืนไว้จะคืนใดก็ยังดี
ค้างคืนหนึ่งคืน อ่าค้างคืนนี่พ่อหยังเพราะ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 ว่าทำให้กล้าเฮาเป็นจังไดจ้าต้องค้างคืนไว้
กล้าต้นแข็งแน่
กล้าต้นต้นกล้าสีแข็งมันบ่จ้า
แม่น
อ๋อนี่นี่คือคือเป็นการถอนกล้านะคะ เอามือหนึ่งกำต้นข้าวนะคะนี่ค่ะ เอามือหนึ่งมือข้างขวาหรือว่าข้างซ้ายแล้วแต่ถนัดนะจ๊ะทุกคนแล้วแต่ถนัดนั่นค่ะแล้วก็ถอนนี่คือการถอนกล้านะคะถอนแล้วก็จับอ่ะจับ เอาซ้ำซ้ำน้ำนะคะซ้ำซ้ำน้ำเพื่อจะให้ ดินดินที่ติดอยู่รากกล้านี่ นี่ค่ะ ดินที่จะหลุดออกนะคะนี่คือ จะให้ดินหลุดออกจากต้นข้าวนะคะต้นข้าวหรือว่าต้นกล้านะคะตอนนี้เพิ่นเอิ้นว่ากล้า แต่ว่าพอปักดำไปแล้วพอปักดำไปแล้วเพิ่นก็เอิ้นว่าต้นเข่านะคะพี่น้องก็แปลกอยู่คือกันว่าเพิ่นเป็นหยังคือเอิ้นเอิ้นบ่คือกัน นะคะมันเป็นต้นกล้าแล้วเนาะค่ะมันเป็นต้นกล้า พอไปปักดำเป็นต้นข้าวมีเม็ดมีรวง นะคะ มีเม็ดมีรวงเพิ่นก็เอิ้นว่าเข่านะคะ ทุ่งนาใหญ่กว้างมากๆค่ะที่นี่นะคะเพื่อนๆที่นี่อ่าลืมบอกสถานที่นะคะทุกคนที่นี่ก็คืออำเภอนาโพนะคะอำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะบุรีรัมย์เป็นถิ่นอู่ข้าวอู่น้ำนะคะข้าวหอมมะลินี่สุดยอดนะคะเพื่อนๆเนาะข้าวหอมมะลินี่สุดยอดเป็นข้าวที่อร่อยมากๆคือข้าวที่จังหวัดบุรีรัมย์เด้อจ้า ฝากพี่น้องเบิ่งนะคะนี่ นี่ต้นกล้างามงามผู้ใดผู้ใดบ่ทันได้มีกล้าดำนา ต้องการนะคะถ้าเพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ของยายนาวบ้านชิดติดกันเห็นคลิปนี้ก็อยากได้กล้ากะสามารถมาติดต่อเพิ่นได้นะคะอันนี้ บ่แม่นแปลงนาของยายมะนาวนะคะยายมะนาวมาขอซื้อนะคะขอซื้อขอแบ่งปันจากเพื่อนบ้านนะคะเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาหว่านกล้าไว้ขายนั่นเองค่ะเพื่อนๆเขาหว่านกล้าไว้ขายแต่ยายมะนาวไม่ได้หว่านกล้าทำทำนาหว่านทีนี้ ทำนาหว่านปรากฏว่าปีนี้ ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนาโพนะคะฝนดีมากๆข้าวไม่เกิดนะคะข้าวไม่ค่อยเกิดดีที่นี่ยายมะนาวก็เลยหาติดต่อหม่องซื้อกล้ามืออื่นนะคะ พรุ่งนี้หรือว่ามืออื่นยายมะนาวจะพาเพื่อนๆ ไปดำนานะคะ นาที่จะดำพรุ่งนี้ก็ประมาณสามไร่กว่าๆนะคะ ก็จะใช้กล้าอยู่ประมาณสามร้อย สามร้อยนิดๆนะคะสามร้อยมัดนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆบ้านไหน ที่ดำนาใส่กล้าสามไร่สามไร่หมูเจ้าใส่เบิดจักมัดกะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้าไว้ถ้าเบิ่งผลงานไว้ถ้าเบิ่งผลงานนะคะว่าการดำนาของยายมะนาวจะ ต้นกล้าที่เอาไปดำนะคะยายมะนาวจะเอฟอัปเดตนะคะจะอัปเดตลงให้ พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ทุกคนได้ดู ช่วงนี้ยายมะนาวทำนาก็เลยไม่มีเวลาทำอ่า อ่าคลิปเกี่ยวกับต้นไม้ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ช่วงนี้ยายมะนาวก็ทำคลิปเกี่ยวกับการลงทุ่งนานะคะ เพื่อนๆ จะขอเพื่อนๆทำทำคลิปเกี่ยวกับทุ่งนานะคะ นี่ค่ะ ใบกล้างามมากๆค่ะ ทุกคน ทำคลิปเกี่ยวกับ ทุ่งนา ลงทงนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็คือความสุขหรือว่าวิถี ชีวิตของเกษตรกรหรือว่า กระดูกสันหลังของชาติ เศร้าไห่เศร้าหน้านะคะ พี่น้องนี่ก็คือ วิถีชีวิตเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา กระดูกสันหลังของชาตินะคะ เพื่อนๆ การทำนาถ้าคิดว่ายากยุ่งยาก มันก็ยุ่งยาก แต่ถ้าคิดว่าง่าย มันก็ง่ายนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เราได้ทำแบบนี้นะคะ สมัยพ่อสมัยแม่ สมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ พาเราทำเราก็เดินรอยตามคุณปู่คุณย่า ก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคนภาคอีสานส่วนมากจะเฮ็ดนานะคะเฮ็ดนาเฮ็ดนาข้าวไว้กินนะคะ นี่ค่ะ พ่อเหลือกินกะแบ่งขายนะคะ พ่อเหลือกินกะแบ่งขายนะคะ เพื่อนๆ ต้นกล้างามมากๆ ให้เพื่อนๆ ให้พี่น้องได้ชม นี่ค่ะ การถอนกล้า ถอนกล้าเป็นวงนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็คือความสุขของคนภาคอีสานในช่วง พฤษภามิถุนานะคะ เป็นการดำนาปักชำนะคะทำนาข้าวนะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้มองไปทางไหนทุ่งนาก็จะมีแต่สีเขียวจากต้นกล้าต้นข้าวนะคะ ทุกคน มีความสุขมากๆอ่ะเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายนาว ได้ทำคลิปดีๆ อี พี ต่อไปให้เพื่อนๆได้ชื่นชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดอย่างไร มีแนวทางแบบไหนในการทำนา ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาหายายนาวได้นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายนาวในทุกๆคลิป ทุกๆ อี พี นะคะ ที่ยายนาว ลงมาโพสต์มาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมค่ะ ขอบคุณมากมาย ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะคะว่า ต้นข้าว ของยายนาว จะงามขนาดไหน จะดีขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆ ข้าวที่เอาไปปลูกแล้วนั้น จะงามหรือเปล่า ไว้รอดู อี พี ต่อไป คลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์อีกนะคะ ขอบคุณมากมาย กำลังใจดีๆ มีให้เพื่อนๆเสมอ มีให้กันเสมอ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า